ผู้ที่ชื่นชอบในการทำเล็บด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพ ใส่ใจในบริการและฝีมือการทำเล็บที่ไม่ธรรมดา แต่จ่ายเงินในราคาสบายกระเป๋า ต้องไม่พลาดกับคลิปนี้ Hairworld Visit จะพาทุกท่านมาเปิดประสบการณ์การทำเล็บ ที่คุณต้องร้องว้าวกับร้านทำเล็บเปิดใหม่ ในย่านสาทรที่มีชื่อว่า Mani Pedi Nail and Spa ร้านทำเล็บน้องใหม่มาแรงในย่านสาทรซึ่งเกิดขึ้นจากความชื่นชอบในการทำเล็บ และประสบการณ์ในการทำเล็บของคุณฝ้ายอุราวันไอซิริ เจ้าของร้าน เป็นแรงบันดาลใจในการเปิดร้านเล็บ เพราะต้องการให้ลูกค้าได้สัมผัสการบริการที่ประทับใจ พร้อมคุณภาพระดับพรีเมียมในราคาจับต้องได้ โดยชื่อร้าน Mani Pedi Nail and Spa มาจากภาษาอังกฤษ Manicure และ Pedicure ที่หมายถึงการทำเล็บมือ เล็บเท้า มาย่อรวมกันเป็นชื่อร้านสุดเก๋นี่เอง การตกแต่งของร้านใช้โทนสีน้ำเงินเหลืองพาสเทลดูสบายตา เน้นเรื่องความสะอาดและกลิ่นหอมสดชื่น เพื่อให้ลูกค้าได้รู้สึกผ่อนคลายสำหรับผลิตภัณฑ์ทำเล็บ คุณฝ้ายตั้งใจคัดสรรแบรนด์ดัง มีคุณภาพ เพื่อให้ลูกค้าได้ใช้ของที่ดี ไม่ระคายผิว สีสวยติดทนนาน พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกในร้านครบครัน สำหรับบริการเด่นๆที่ลูกค้าประทับใจ และต้องกลับมาทำซ้ำ นอกจากเรื่องของการทำเล็บโดยช่างฝีมือดี สามารถดีไซน์ลายเล็บได้ตามที่ลูกค้าต้องการแล้ว ยังมีบริการสปามือและเท้า พร้อมฟื้นฟูผิวมือและเท้าให้กลับมาเนียนนุ่ม โดยเฉพาะสปาแบบเกาหลี Swichua Pedi Cooling Spa ที่ช่วยกำจัดผิวส้นเท้าที่แตกแห้ง ช่วยดูแลฟื้นฟูสภาพส้นเท้าให้กลับมาดูนุ่มนวล โดยใช้ผลิตภัณฑ์สวิชัวที่มีสารสกัดธรรมชาติเข้มข้น สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว ช่วยปรับสภาพผิวที่หยาบกร้าน ให้กลับมาเนียนนุ่มน่าสัมผัส และอีกหนึ่งความพรีเมียมของทางร้านที่ไม่พูดถึงไม่ได้ ก็คือบริการสุดประทับใจ โดยช่างฝีมือดีและพนักงานที่ให้บริการลูกค้าอย่างมืออาชีพ ใส่ใจรายละเอียดในทุกขั้นตอน และวันนี้ลูกค้าประจำร้าน Mani Pedi มาเล่าประสบการณ์ความประทับใจให้ฟังกันด้วยค่ะ
ซินเทียเป็นลูกค้าที่ร้าน Mani Pedi ประมาณปีครึ่งแล้วค่ะ ประทับใจเรื่องบริการค่ะ ก็อยากชวนเพื่อนๆมาทำเล็บร้านนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนกำลังหาร้านทำเล็บอยู่ ซินเทียแนะนำร้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าทำเล็บสวย แข็งแรงติดทนนาน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ
นอกจากนี้ทางร้านมีมาตรการป้องกันโควิดอย่างเข้มงวด ทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เรื่องความสะอาดและความปลอดภัย มีผ้าคลุมหมอนและเก้าอี้ที่จะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งหลังให้บริการเสร็จ พนักงานทุกคนได้รับการฉีดวัคซีนครบ มีการตรวจ ATK อาทิตย์ละ 2 ครั้ง และต้องสวมชุดคลุม สวมถุงมือระหว่างให้บริการ เพื่อลดการสัมผัสผิวโดยตรงกับลูกค้าอีกด้วย แวะไปได้ที่ Mani Pedi Nail and Spa พร้อมรอต้อนรับทุกวันตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา การเดินทางสะดวกมากๆ ร้านอยู่ในซอยสวนพลู 8 สาทร เข้าซอยมาประมาณ 50 เมตร จะใช้รถไฟฟ้าหรือขับรถไปเองก็มีที่จอดรถให้พร้อม มาใช้บริการกันได้ที่ Mani Pedi Nail and Spa รวมความพรีเมียมไว้ขนาดนี้ คุณสาวๆ ต้องไม่พลาด